สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม งวดที่แล้วครับ เก้าสิบครับ เลขอาจารย์นิรนามครับ มื้อนี้เพิ่นก็ให้ต่องวดอีกครับงวดวันที่สิบหกเมษายนหกเจ็ดเบิ่งไว้ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ ส่วนตัวเลขไผสิมักตัวใดไผสิจับคู่ตัวใด ก็อย่าลืม จับใส่เอานะครับเนาะ มักไผมักมันครับ มักไผมักมันงวดที่แล้วเลขพ่อเขาแค่เก้าศูนย์เนาะ งวดที่แล้วบ่มีแปดครับ โอ้งวดที่แล้วบ่มีหนึ่งนะงวดที่แล้วบ่มีบ่มีหนึ่งมีแต่แปดสี่ แล้วก็แต่ว่าหนึ่ง หนึ่งน่ะบ่มีนะครับเนาะแม่นบ่คือเราก็ยังหลงด่าหลงหลังคือกันได้หูแต่ว่า ขาดตัวใดตัวหนึ่งนี่แหละคันบ่ขาดก็จะครบสามตัวพอดี งวดนี้ครับ วันที่สิบหกนี่เอามารับโชคไปนำกันคือเก่า เมื่อยฮอด <laughs> พอเพิ่นบอกว่า งวดนี้ มัก เลขเรามักเด้อ เราว่างวดนี้ถ้าถ้ามีศูนย์ เพิ่นว่า งวดนี้ถ้ามีศูนย์พอเรามัก ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ถ้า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 มีศูนย์เด้ถ้ามีศูนย์กับหนึ่งเด้อพอเรามักห้าศูนย์ห้าหนึ่ง แต่ถ้าบ่มี ถ้าบ่มีศูนย์บ่มีหนึ่ง ก็อาจจะเป็น เก้าหกเก้าเจ็ด หรือหกเก้า ตัวเก่าที่เพิ่นเคยให้เพิ่นบอกว่าเลขงวดนี้ มันเป็นเลขวันพระ บ่เบิ่นกะหามล่ะเพิ่นย่านเพิ่นย่านโตบนน่ะนะเพิ่นย่านบ่เบิ่นกะหาม เพิ่นว่าแต่ว่าเลขเบิ่นงวดว่าเพิ่นก็ให้ไว้คือเก่าเนาะเพิ่นก็ให้ไว้แต่ว่างวดนี้บ่าวหน่องก็ถามเพิ่นอยู่ว่า ถ้าเป็นเลขเบิ่นมักตัวใด เพิ่นก็ เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นก็ยังตามตัวเก่าอยู่ เพิ่นยังก็เพิ่นก็ยังตามตัวเก่าอยู่เลขเบิ่นเพิ่นน่ะนะ เพิ่นบอกว่า เพิ่นก็มักอยู่งวดนี้เลขเบิ่น แต่ว่า เลขเบิ่นบ่บ่มักซ้ำเลขหาม เพิ่นว่าจังซี่นะบ่บ่มักซ้ำเลขหาม ถ้าเพิ่นว่าเลขหาม ถ้าเพิ่นว่าเลขหามเด้ เพิ่นมัก ห้า โอ้ยศูนย์ ห้า ศูนย์ ถ้ามักเลขหาม ถ้าเป็นเลข อันถ้าว่าหาหนึ่งก็เป็นหนึ่งห้าหนึ่ง มักเลขหามเพิ่นอยากมันสิมาคืองวดที่หก หกสองหกนะ เพิ่นอยากมันมาคือหกสองหก ฮะ งวดนี้ เพิ่นให้เลขมาคือเก่าครับ เบิ่งไว้ฟังไว้แล้วก็ลองพิจารณาเบิ่งว่ามักนำกันบ่คันมักก็ซื้อไว้เด้อครับเด้อคันบ่มักก็บ่เป็นหยังผ่านได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวง แถวบนเพิ่นให้มาหกเก้าสี่ เพิ่นเอาศูนย์ในตรงกลาง สามแถวสามตัวล่างเพิ่นเขียนว่าเพิ่นเขียนเจ็ดห้าหนึ่ง เจ็ดห้าหนึ่ง เจ็ดห้าหนึ่ง แต่ว่า แปลกที่ว่า เพิ่นเขียนเลขสามมาให้อีกตัวหนึ่ง เพิ่นเขียนเลขสามมาให้อีกตัวหนึ่งเพิ่นบอกว่า แต่เพิ่นบ่เว้าหยังเพิ่นเขียนให้ เพิ่นเขียนเพิ่มเลขสามให้อีกตัวหนึ่ง เพิ่นว่าลองพิจารณาเบิ่ง นะเพิ่นมักเด้อเพิ่นมักห้าศูนย์ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง อันนี้เลขมักส่วนตัวของเพิ่น ถ้าเป็นเลขหามเพิ่นมักศูนย์ ห้าศูนย์ ถ้าเป็นเลขหามเด้ถ้าเป็นเลขหามมักศูนย์ ห้า ศูนย์กับหนึ่ง ห้า หนึ่ง แต่ก็บ่ฮู้ละว่ามันสิเป็นจังไดมันก็มักไผมักมันแต่คันคันเป็นเลขเบิ้ลนี่เลขเบิ้ลนี่บ่ปานใด เลขเบิ้ลนี่มักอยู่แต่ว่าบ่ปานใด บ่บ่มักคือเลขหามเพิ่นว่าถ้าเลขหามนี่มักกว่าอยู่เพิ่นว่า เพิ่นว่าลองลองเบิ่งเด้อลองพิจารณาเบิ่งงวดวันที่สิบหกนี่ล่ะ เพิ่นก็ เพิ่นว่าเลขเก่าเพิ่นก็บ่ถิ่มเด้หกเจ็ดเก้าอีหยังเพิ่นนี่นะ เพิ่นก็ยังบ่ทันถิ่มเพิ่นว่าเอาไว้ถ้าลองพิจารณาเบิ่ง แต่ว่าเลขมักสุดถ้าเป็นเลขสองโตถ้าเป็นเลขสองโตมักห้าศูนย์กับห้าหนึ่ง อันนี้คือเลขมักส่วนตัวครับ ถ้า เอฟ ซี มักก็ลองซื้อเบิ่งลองพิจารณาเบิ่งว่ามักคือกันบ่คันมักก็จัดไปเนาะครับเนาะเราบอกว่างวดนี้เฮามารับโชคไปนำกันเก่าเพราะว่า เลขงวดนี้มันออกวันพระอีกเพิ่นว่าเลขงวดนี้ออกวันพระอีก เป็นวันพระข้างขึ้น เพิ่นถามถามว่ามันสิมีหกกับเก้าบ่ อันนี้ก็บ่แน่ หก อาจสิมา เก้าอาจสิบ่มา หรือว่าเก้าอาจสิขึ้นบนหกลงล่าง ก็เป็นไปได้ เลขมันสามารถพลิกแพลงได้เบิดเพิ่นว่าเลขมันสามารถพลิกแพลงได้เบิดมัน มันบอกบ่ได้ดอกเพิ่นว่าจังซี่นะ มันบอกบ่ได้เลขซุมื้อนี้ หลายออกแต่ตัวเก่าๆเพิ่นว่า เก้าศูนย์นี่ ก็ยังประมาทบ่ได้ ราคามันขึ้นเทิง เพิ่นว่า ถ้ามันมาเก้าศูนย์ห้า หรือศูนย์ห้าเก้า ก็บ่แน่คือกันเพิ่นว่า ถ้ามันมานำกันเนาะสมมุติถ้ามันมานำกันเด้ ถ้าถ้าถ้าเก้าศูนย์ห้ามานำกันนี่เราก็ย้านมัน มาศูนย์เก้าห้า ความคิดเพิ่นเด้ ถ้าเพิ่นว่านะ หรือว่าอาจสิมาสามบ่ สาม สามศูนย์ห้าหรือ ศูนย์ห้าสามนี่ก็เป็นไปได้เบิด แต่ว่าเลขมักที่สุดก็คือห้าศูนย์กับห้าหนึ่ง ห้าศูนย์กับห้าหนึ่ง อ่ะ เอฟ ซี ก็ เห็นตัวเลขแล้วเนาะเบาก็ฟังบ่าวหน่องไปนำกัน เบิ่งไปนำเพราะ เพื่อเฮามักจับคู่ตัวใดจังซี่นะแต่หลายคนก็มักเด้ หลายคนมักหกศูนย์ หกศูนย์จังซี่ ศูนย์ สี่ ศูนย์เจ็ดจังซี่นะ แต่แต่เพิ่นบอกว่า ศูนย์หนึ่งนี่ แกอย่าประมาท มันสามารถมาได้เด้ศูนย์หนึ่งนี่เนาะศูนย์หนึ่งนี่บ่แน่เด้อาจสิมาอีกอาจสิมาก็ได้ เลขอันใดที่คนบ่มักนี่มันมักมาตัว <laughs> แม่นบ่ ก็คือเลขเก่าๆล่ะเลขตัวเก่ามันมาแล้วมาอีกมันก็ยังมาอยู่บางคนว่าโอ้ยเก้าศูนย์ เก้าศูนย์มันบ่มาดอกมันก็มาแล้วว่าหั่นมันก็ยังมาอีกอยู่ แม่นว่า มัน มันมันบอกบ่ได้ดอกครับของหมู่นี้เนาะจังไดก็ลองคิดพิจารณามานะครับเรื่องงวดวันที่สิบหกเมษายนหกเจ็ด เลขอาจารย์นิรนามครับให้ต่องวดครับงวดที่แล้วเนาะเข้าเต็มๆเก้าศูนย์หลายคนก็ได้รับโชค เพราะว่า เลขเก้าศูนย์มัน มันตรงกับเลขไอ้ไข่นำเนาะเลขรถไอ้ไข่เดี๋ยวบ่าวหน่องจะไป เดี๋ยวบ่าวหน่องจะก็จะขอไอ้ไข่ เดี๋ยวไปซองเลขรถไอ้ไข่อีกครับ อัน มีพี่คนหนึ่งอยู่ ไอ้ต่างประเทศ พี่วิไล อยู่ต่างประเทศครับอยู่เดนมาร์กว่า เพิ่นให้บ่าวหน่องมาซื้อรถถวายไอ้ไข่สองคัน รถคันหนึ่งเป็นรถแมคโครอีกคันหนึ่งเป็นรถกระบะบิ๊กฟุต แต่ว่า มีเลขครับ มีเลขเดี๋ยวเขาจังไป ซองเลขรถไอ้ไข่อีกรอบหนึ่ง บ่แน่นะครับงวดนี้อาจสิมาก็ได้ บ่แน่คือกัน แถมเบิ่งเลขแล้ว เป็นเลขดังนำ เลขรถไอ้ไข่เป็นเลขดังนำ อัน รอบใดก็อันรอบใดก็อัน แต่ว่ารอบนี้ ก็บ่แน่ครับบ่าวหน่องไปจัดมาแล้ว บ่าวหน่องไปซื้อลอตเตอรี่มาไว้แล้วเลขรถไอ้ไข่ เดี๋ยวจังมาเบิ่งกันมือบ่าวหน่องไหวไข่เนาะเดี๋ยวจังไปส่องเลขรถไอ้ไข่อีกเทื่อนึงงวดวันที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดแล้วก็โอ้ยงวดวันที่สิบหกเออสิบหกเมษายนหกเจ็ด ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับอ่ะอย่าลืมเลขอาจารย์นิรนาม งวดวันที่สิบหกด้วยเด้อ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีคิดสิ่งใดสมหวังดังปรารถนาสวัสดีครับ